แฟนเก่าขุนชานนท์โพสต์ข้อความถึงกฎแห่งกรรมหลังมีดราม่าฝ่ายชายขับรถชนคน จากกรณีที่เพจหมอแล็บแพนด้าได้ออกมาโพสต์แฉดาราชายท่านหนึ่งโดยระบุข้อความไว้ว่าดาราชายคนหนึ่งขับรถชนคนบาดเจ็บจนแขนผิดรูปตอนแรกบอกจะชดใช้ทุกอย่างพอผู้เสียหายโทรไปทางปลายสายเลยให้แอดไลน์คุยแทนและโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ทำให้ชาวเน็ตต่างพากันสงสัยว่าดาราชายที่ถูกพูดถึงนั้นเป็นใครกันแน่และเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2565 ในรายการโหนกระแสซึ่งดำเนินรายการโดยพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยได้เปิดใจดาราหนุ่มขุนชานนท์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและล่าสุดค่ะตันหยงสาวคนดังในโลกโซเชียลได้เคยคบหาดูใจกับขุนชานนท์ดาราพิธีกรหนุ่มที่กำลังตกเป็นประเด็นร้อนๆในขณะนี้โดยเธอได้โพสต์ข้อความใน IG Story ระบุไว้ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเลิกกันปีกว่าแล้วค่ะพักโยงนะแม่อีฉันไม่เกี่ยวจากสตอรี่ดังกล่าวคาดว่าเพราะประเด็นที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบถึงเธอจนต้องออกมาโพสต์ข้อความนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย